เอาวู้ฉันจะแปลงร่างเป็นหมาป่าเดียวดายเอ๊มาแล้วนะครับสำหรับเจ้า ยู เอ็กซ์ ศูนย์ แปด หมาป่าเดียวดาย Silver Wolf ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะได้ทั้งตัว Blade แล้วก็ Launcher นะครับ ตัวนี้ Silver Wolf นี่ด้านข้างมันก็จะหมุนได้อย่างนี้นะฮะ สำหรับรุ่นนี้ถ้าพลิกมาแล้วเจอน็อตสามแฉกอย่างนี้อย่างเดียวไม่ต้องตกใจนะทุกคน เจ้าตัวหมุดอ่ะมันถูกฝังไว้ในนี้ ในกล้องเห็นหรือเปล่า นี่ มันจะเหลื่อมๆกับตัวนี้ นี่ ครับผม ก็จะมีสองชั้นนะครับ อันนี้หมุนได้ นี่ก็เดี๋ยวเอามาลองลงสนามดูฮะว่ามันจะโหดจริงไหมสำหรับ combo หน้ากล่องที่จะได้มานะครับ ก็จะเป็น สามแปดศูนย์นะครับ แล้วก็บิดฟรีบอลปึ๊บ ไม่ สวยงาม ส่วน launcher ของหมาป่าเดียวดายผมจะไม่เอามาใช้นะฮะ จะลองให้มาเจอกับอ่า นี่ตัวดุของเราเลย ไทรันโนบิส เก้าหกศูนย์ บิดลัชไปเลยกันชูวัตโก โอ้สะท้อนค่อนข้างแรงนะฮะ สะท้อนทีเกือบออก extreme เหมือนกัน ทีนี้ก็มาวัดกันที่ stamina ว้าวถ้าเป็น combo หน้ากล่องก็ แพ้ให้กับไทรันโนบิสนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองปรับแต่งของมันสักนิด ห้าหกศูนย์ บิทเฮกซ่ามาลองดู ได้อยู่นะ สองต่อหนึ่ง อ่า มาลองดูอีกที เพราะว่าเมื่อกี้ไอ้แทบไม่อยากเชื่อสายตานะฮะ Ready set three two one go ออกสะท้อนกลับ ไทรันโนบิสว่ายังไง หมาป่าสะท้อนอีกแล้วหมาป่าสะท้อนอีกแล้วอ๋อแดดคืน ใครออกอาการเยอะกว่ากัน โอ้หมาป่ามันจะออกอาการเยอะกว่านะฮะ อ้าว เสมอ สี่ศูนย์ น้ำหนักเบรกค่อนข้างใช้ได้นะครับ จะโดนโจมตีก็ยังไม่กระเด็นออกไป อ่า ใครจะหมด stamina ก่อนแล้วทีนี้ อืม ซิลเวอร์วูฟหมด stamina ไปก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะมาลองเปลี่ยนบิดอีกทีนึง บิดบอล จะลองใช้เป็นบิดบอลนะฮะ โอ้ สามสองครับ ผมจะมาลองเปลี่ยน ratchet ดู ศูนย์แปดศูนย์ นี่ตัวหนาขึ้นมาหน่อย แล้วใส่เป็น bit อ่าลองใส่เป็น bit ยู เอ็น นี่ กระโดดสะท้อนใส่ เรียบร้อยครับ เฮ้ย ร้ายกาจ คอมโบนี้ ก็ สี่ต่อสองครับ หมาป่าเดียวดายตัวนี้ ชนะไป เดี๋ยวจะลองอีกทีครับ ลองดูว่าถ้าใช้ต่อเนื่องมันจะ work ไหม ไอ้ยะ ยังชนะอยู่นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ อยากได้หมาป่าเดียวดายตัวนี้ไปเป็นเจ้าของนะ ก็จะซื้อไปเล่นได้เลย ก็ในกล่องจะมีทั้งตัว base แล้วก็ launcher สายสีเทานะทุกคน นี่